สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel เด้อจ้า วันนี้แม่เพนพา FC ทางช่องนะคะ มาเบิงภาพบรรยากาศนะคะ ที่ทุ่งนา ตอนแลงเนาะค่ะ ตอนเย็นนะคะ ตะเวนพวมจะตกดินนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ ทุ่งนาสีเขียวฉ่ำเลยค่ะ งามแฮงค่ะ ข้าวกำลังงามเนาะค่ะ เขียวฉ่ำ บ่มีหญ้าเนาะค่ะ มีแต่ต้นข้าวนะคะ ปีนี้เนาะ หญ้าหน่อยเนาะ ไปเบิ่งนาผู้ใดก็หญ้าหน่อยค่ะ งามงาม สะออนนะคะ เจ้าใส่เบ็ดค่ะ เพิ่นใส่เบ็ดค่ะ มาหาเลาะใส่เบ็ดนำเพิ่นกันนะเนาะ นี่ค่ะ เอาภาพบรรยากาศสวยๆ งามๆ เย็นตามาฝากมาต้อน FC ทางช่องนะคะ อย่าลืมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องน้องคำแพง channel ให้แม่เพนด้วยเด้อจ้าเนาะ นี่ค่ะ ก้อนเมฆฟ้างามแฮงค่ะ ก็เลยอยากได้ภาพบรรยากาศมาฝากมาต้อน FC ทางช่อง แล้วก็จะเอาแนวทางมาฝากมาต้อน FC ทางช่องพร้อมเนาะค่ะ งามแฮงค่ะ ติดทันริมถนนนะคะ นาทุ่งนี้ติดริมถนนค่ะ เสียงรถก็จะดังหน่อยๆ นะคะ ไปๆ มาๆ งามแฮงค่ะ นี่บ่แม่นทุ่งนาแม่เพ็ญเด้อค่ะ แต่ว่าเป็นของเขาเจ้า <laughs> ของแม่เพ็ญอยู่ทางในพุ้นเนาะ บ่ได้เข้าไปค่ะ จะไปตลาดซื้อนมให้คำแพง ก็เลยมาแวะถ่ายภาพบรรยากาศมาฝากมาต้อน FC ทางช่องค่ะ นมคำแพงหมดแล้ว นกก็บินกลับรัง คล้อยค่ำลงแลง นกบินเข้ารังแล้วเนาะ งามแฮง ต้นข้าวก็สวยเขียวฉ่ำ อันนี้จะเป็นข้าวหว่านเนาะ เขาเจ้าหว่านเอาเนาะ ต้นใหญ่ดี เขาเจ้าตัดแล้ว ต้นใหญ่ดีเนาะ เขียวงามขึ้นเลยเนาะ งามแฮงจ้า จ้ะ ไปค่ะ พาเบิ่งภาพบรรยากาศแล้วไปค่ะเรา นี่เนาะค่ะ FC หลังจากที่แม่เพ็ญเอาภาพบรรยากาศสวยๆ งามๆ เนาะค่ะ ยามแลงยามเย็นเนาะ อยู่ที่ทุ่งนา มาให้ FC ได้เบิ่งเนาะ เพื่อคลายเครียดนะคะ เพื่อที่จะบ่มีความเครียดกับตัวเลขเนาะ เบิ่งภาพบรรยากาศสวยๆ งามๆ ไปนำกัน ให้ปล่อยวางใจให้ว่าง แล้วจั่งค่อยมาเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะ นี่ค่ะ มาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ ว่าเมื่อวานนี้เนาะ มีของผู้ใดเข้าแน่ค่ะ แล้วก็มีของผู้ใดบ่เข้าแน่เนาะ ก็ให้ FC ทางช่อง พิจารณาเบิ่งดีๆเนาะค่ะ อาจารย์ใดชอบแนวทางของอาจารย์ใดของเซียนใดก็ให้จัดตามไปเด้อค่ะ เนาะ ก็จะมีแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนศรีสะเกษเนาะค่ะ มาฝากมาต้อน FC ทางช่องด้วยเนาะค่ะ คลิปนี้ค่ะ <coughs> เอามาเบิ่งแนวทางของเมื่อวานนี้กันก่อนเนาะนี่ เมื่อวานนี้ของอาจารย์ไสวเนาะค่ะ วันที่ 17 เนาะค่ะ แนวทางฮานอยของวันที่ 17 อาจารย์ไสวให้มาเนาะ 4 กับ 3 เนาะค่ะ เด่นที่ 4 เนาะ เพิ่นมัก 4 เนาะ เมื่อวานนี้ 4 มาอยู่เนาะ 49 แต่ว่าจับคู่บ่ถึงเนาะ 3 ก็มาเนาะค่ะ 35 ตั้งสองนอยเนาะ แต่ว่าก็จับคู่บ่เข้าเนาะ <coughs> ส่วนตัวประกบมานำกันเนาะ นี่ค่ะ 27 แล้วก็ 02 เนาะค่ะ ตัวประกบมานำกันทุกรอบเนาะค่ะ แม่เพ็ญก็เคยบอก FC ทั้งช่องแล้วเนาะ ว่าตัวประกบของอาจารย์ไสวจะชอบมาด้วยกันเนาะ ตามนี้เนาะของอาจารย์ไสว ส่วนของตาปากน้ำโพเนาะค่ะ นอยพิเศษเพิ่นให้มาค่ะ รูด 4 กับ 7 เนาะ 4 กับ 7 เข้าที่ 4 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนนอยปกติให้มา 1 กับ 4 บ่เข้าเด้อค่ะเนาะ ส่วนนอย VIP ให้มารูด 2 กับ 9 เข้าที่ 2 เนาะค่ะ เข้าที่ 2 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ตัววิ่งตัวรูดมาเนาะค่ะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะ เมื่อวานนี้เนาะ นี่ค่ะ เอาเบิ่งของเมื่อวานนี้แหละค่ะ มาเบิ่งต่อของมื้อนี้ค่ะ เพราะว่ามื้อนี้มีลาวพัฒนาด้วยเนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยเนาะ ของอาจารย์ไสววันนี้วันที่ 18 สิงหาคม 2566 นะคะ อาจารย์ไสวให้มาวิ่งรูด 2 กับ 1 เนาะค่ะ วิ่งรูด 2 กับ 1 ส่วนตัวประกบเพิ่นให้มาค่ะ มี 0 มื้อนี้ให้ห้าตัวคือเก่านะ เพิ่นว่าเนาะ ตัวประกบเพิ่นจะให้ห้าตัวคือเก่านะคะ มื้อนี้ก็คือ 0 2 3 4 5 เนาะค่ะ เรียงเลยนะคะ 0 2 3 4 5 ค่ะ มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นมัก 6 เนาะค่ะ เพิ่นก็จับคู่ใส่เลขมักส่วนตัวของเพิ่น แต่ว่าบ่มีในสูตรเนาะ เพิ่นมัก 66 ค่ะ 60 61 6 แล้วก็ 26 ค่ะ 62 เนาะ แม่เพ็ญเขียนผิดค่ะ เขียนตัวกลับค่ะ เพิ่นให้ 62 เนาะ แม่เพ็ญเขียนตัวกลับ 26 เนาะ แล้วก็เพิ่นให้ระวังค่ะ ระวัง 6 กลับหัวเนาะค่ะ จะเป็น 9 นี่ค่ะ เพิ่นก็จับคู่มาให้พร้อมค่ะ 90 91 92 เนาะค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นก็วงกลมที่ 6 เนาะ เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นมัก 6 มื้อนี้ค่ะ ส่วน 9 เป็นตัวรอง เพราะว่าเพิ่นย้านมันกลับหัว 6 กลับหัวเป็น 9 เนาะ เพิ่นก็เลยจับคู่มาให้เลยเนาะ นี่ค่ะ ผู้ใดมักก็ตามเนาะ เพิ่นว่าเนาะ ได้แล้วเนาะ ของอาจารย์ไสว มาต่อของตาปากน้ำโพค่ะ ฮานอยวันนี้ ตาปากน้ำโพให้มานอยพิเศษเนาะค่ะ นอยพิเศษรูด 3 กับ 0 เนาะค่ะ รูด 3 กับ 0 จับคู่ให้ 05 08 35 แล้วก็ 38 เนาะ ส่วนนอยปกติรูด 4 กับ 7 เนาะ นอยปกติรูด 4 กับ 7 จับคู่ให้ 46 49 76 แล้วก็ 79 เนาะค่ะ นอยปกติค่ะ ส่วนนอย VIP ให้มารูด 7 กับ 0 เนาะค่ะ นอย VIP รูด 7 กับ 0 เพิ่นจับคู่มาให้ 76 79 เนาะ แล้วก็ 06 09 เนาะค่ะ แนวทางฮานอยเนาะ ของตาปากน้ำโพ สามนอยเนาะ เพิ่นแยกให้ทุกมื้อค่ะเนาะ ผู้ใดทุนน้อยก็เล่นตัวแยกนี่ละเนาะ เอาตามนี้ค่ะ มาแคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยกันก่อนเนาะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยกันก่อนค่ะ นี่ค่ะ แล้วค่อยไปต่อลาวพัฒนาเนาะค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อจ้า ขอให้ทุกท่านโชคๆ หมานๆ จ้า ได้แล้วเนาะ หลังจากแคปหน้าจอเอาฮานอยแล้วค่ะ กลับมาต่อที่ลาวพัฒนาค่ะ วันนี้มีลาวพัฒนาด้วยเนาะ ลาวพัฒนาวันนี้ของตาปากน้ำโพค่ะ ให้มารูด 0 กับ 3 เนาะค่ะ รูด 0 กับ 3 จับคู่ให้ 913 เนาะค่ะ แล้วก็ 91 93 13 40 07 แล้วก็ 34 แล้วก็ 37 เน้น 37 เนาะค่ะ วงกลมที่ 37 เม็ดเดียวเนาะ แต่ว่าก็ต้องเอาเด้อค่ะ ทุกตัวค่ะ FC เนาะ แน่บ่แน่เนาะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาของตาปากน้ำโพเนาะ รูด 0 กับ 3 จับคู่ 913 91 93 แล้วก็ 13 40 07 แล้วก็ 34 37 เน้น 37 เด้อค่ะ มาต่อของเซียนศรีสะเกษค่ะ ลาวพัฒนาเซียนศรีสะเกษวันนี้ วิ่งรูดบนเนาะค่ะ 9 เนาะ วิ่งรูดบน 9 เม็ดเดียวค่ะ จับคู่ให้ 992 993 เนาะค่ะ นี่ค่ะ 92 93 แล้วก็ 91 เนาะค่ะ บนเนาะค่ะ ส่วนล่างนะคะ ล่างวิ่งรูด 8 เม็ดเดียวเนาะค่ะ ล่างวิ่งรูด 8 เม็ดเดียว แล้วก็ 89 82 83 ค่ะ เน้นที่ 89 เนาะค่ะ ส่วนบนเน้นที่ 92 93 เด้อค่ะ ลาวพัฒนาของเซียนศรีสะเกษเนาะ ตามนี้ค่ะ มาแคปหน้าจอเอานำกันค่ะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 18 เนาะค่ะ สิงหาคม 2566 ของตาปากน้ำโพ แล้วก็ของเซียนศรีสะเกษนี่ค่ะ ตรงกันที่ 91 93 เนาะค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้า นี่ค่ะ หลังจากได้ลาวพัฒนากับฮานอยไปแล้วเนาะ แม่เพ็ญจะเอาแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนศรีสะเกษมาให้เอฟซีทางช่องเอาไปหาซื้อจับหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะ เพิ่นว่าของเพิ่นให้มามื้อนั้นให้แค่สองคู่เนาะ แต่ว่าชุดเต็มเพิ่นเข้าเนาะ งวดนี้เพิ่นก็เลยให้มาชุดเต็มเนาะค่ะ นี่ค่ะ รัฐบาลไทยของเซียนศรีสะเกษเนาะ เพิ่นให้มาชุดเต็มค่ะมื้อนี้เนาะ วันนี้เนาะ งวดวันที่ 1 เนาะค่ะ งวดวันที่ 1 กันยายน 2566 เนาะ กะเซียนศรีสะเกษท่านอยากให้เป็นแนวทางไว้ก่อนเนาะ นี่ค่ะ งวดวันที่ 16 เนาะ เพิ่นให้วิ่งบน 2 เนาะ เม็ดเดียว เข้าตัววิ่งของเพิ่นเนาะ แต่ว่าจับคู่พลาดไปเนาะ ส่วนล่างให้มาวิ่ง 0 บ่เข้าเนาะ พลาดเนาะ ค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ให้ชุดเต็ม เพิ่นให้แค่ชุดรองเนาะ เพิ่นให้แค่ชุดเด่นเนาะ แต่ว่ามันออกตัวรองของเพิ่นเนาะ อันนี้เพิ่นให้ชุดเต็มค่ะ นี่ค่ะ วิ่งรูด 3 เม็ดเดียวเนาะ บนเนาะ จับคู่ให้ 432 แล้วก็ 439 เนาะ แล้วก็ 32 31 30 39 ค่ะ เน้นที่ 32 แล้วก็ 39 บนเด้อค่ะเนาะ บนค่ะ วันที่ 1 เด้อค่ะ 1 กันยายนเนาะ รัฐบาลไทย ส่วนล่างค่ะ วิ่งรูด 0 กับ 1 นะคะ 0 กับ 1 จับคู่ 05 06 07 15 16 17 นะคะ เน้นที่ 05 แล้วก็ 15 เด้อค่ะ เนาะ เซียนศรีสะเกษเนาะ รัฐบาลไทยให้มาก่อนเพิ่นเนาะ เพื่อที่จะให้เอฟซีทั้งช่องไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะ เอาตามนี้นะคะ แคปหน้าจอเนาะค่ะ รัฐบาลไทยเอาไปเทียบเทียนใส่หลายๆอาจารย์เนาะ ของพี่พหัสเนาะ ตัวเลขวิ่งรูดเนาะ งวดวันที่ 16 วิ่งบน 2 ตรงกับของพี่พหัสเนาะ นี่ค่ะ ตามนี้ค่ะ เอาสุดท้ายค่ะ ขอให้เอฟซีทั้งช่องทุกๆท่าน เฮงๆรวยๆปังๆ กับแนวทางฮานอยและลาวพัฒนาวันนี้นะคะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอขอบคุณเอฟซีทั้งช่อง และก็ขอขอบคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ที่ให้แนวทางมาค่ะ ขอขอบคุณหลายๆค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า